วิธีลงโปรแกรม TeamViwer นะคะ ไปที่ Google Chrome ก่อนนะคะ ดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วก็พิมพ์ว่า ninite.com นะคะ .com เสร็จปุ๊บ รอโหลดสักครู่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นหน้าจอตัวนี้มา เลื่อนลงมา ให้ไปดูที่ เห็นหน้าจอไหมคะ ไปดูที่utility เห็นไหมคะ แล้วก็ติ๊กตรงเนี้ยคำว่า TeamViwer 15 นะคะ แล้วก็ไปที่ get your ข้อ 2 นะคะ get your ninite นะคะ get your ninite เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ เราก็ ดาวน์โหลดไปเลยนะคะ คลิก นี่มันโหลดมาให้แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ข้างล่างโหลดอยู่ มันมี 415 กิโลไบต์ รอประมาณ 4 นาทีนะคะ เสร็จปุ๊บโหลดเสร็จแล้วนะคะ โหลดเสร็จแล้วเราคลิก มุมนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็ไปที่ Open นะคะ มัน preparing setup ก็คือเตรียมการติดตั้งนะคะ ตอนนี้เตรียมการติดตั้งโปรแกรม TeamViwer ค่ะ รอสักครู่ เห็นไหมคะ เป็นการเตรียมข้อมูลก่อนที่จะติดตั้งโปรแกรม TeamViwer ลงคอมพิวเตอร์นะคะ สักครู่สักครู่ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นดาวน์โหลด TeamViwer 15 นะคะ ก็รอสักพักหนึ่ง จะเร็วจะช้าอยู่ที่การดาวน์โหลดอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเรานะคะ ว่าเร็วหรือเปล่านะคะ ก็รอจนกว่าจะแถบสีเขียวๆจะเต็มนะคะ ถือว่าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะคะ ก็รอไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะขึ้น finish แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดไปนะคะ close นะคะ finish เห็นไหมคะ finish close ไปนะคะ แล้วก็ปิดหน้าจอไปนะคะ ปิดหน้าจอไป ทีนี้มาดูว่าโปรแกรม Ninite อยู่ตรงไหน ไปที่ตรงนี้นะคะ มุมล่างซ้ายนะคะ แล้วก็ไล่ดูโปรแกรม TeamViwer เห็นไหมคะ มันจะเป็นรูปนี้นะคะ TeamViwer แล้วเราก็ลากออกไปไว้ข้างนอกเลย คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากออกไปนะคะ มันก็จะมาอยู่หน้าจอแล้วเห็นไหมคะ โอเคค่ะ ลงเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปนะคะ พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วก็จะมี username password แบบนี้นะคะ ก็สามารถจะเข้ารีโมทคอนโทรลเครื่องได้เลยนะคะ ก็ให้แจ้งตรง password นะคะ